พี่น้องจ๋าเห็นยังบ่ นี่ ผลไม้ป่า บักหวด บักหวด เก็บบักหวดเด้อพี่น้องเอ้ย หักเอาเลยเฮา หักเอาเลย เดี๋ยวมันก็หักปุ๊บแล้วปีหน้ามันก็แตกใหม่ หัก หัก หวานจังดีเนี่ย <laughs> นี่ บักหวด พี่น้องอยู่นี่ก็มี เห็นบ่ อยู่นี่ต้นหนึ่ง แต่ยังบ่สุก บ่ดำเท่าอันนี้ บ่ดำเท่านี้ ต้องดำ ดำแบบนี้ ถ้าแบบนี้นี่ยังฝาดอยู่ ถ้าดำๆ แล้วหวาน เฮายังบ่เอาเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮามาเอา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีเบิดสู่ผู้สู่คน มามื้อนี้มดอีพามาหนีโควิด มาอยู่กลางไฮ่กลางนากันเนาะ อยู่ในเมือง อยู่ในหมู่บ้านมันคนหลาย <laughs> ไม่อยากเจอผู้เจอคน เดี๋ยวเอาแมสออกจักหน่อยก่อน <laughs> มื้อนี้มดก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บบักซี่หวดมา บ้านมดเอิ้นบักซี่หวดเด้อ เนี่ย เห็นกันบ่เนาะ มันย้อนแสงบ่เนาะ กินแซ่บจังเด้อเนี่ย ผลไม้ป่าพี่น้องเอ้ย อันเนี้ยแซ่บหวานบ่ฝาด บ้านพ่อแม่พี่น้องมีกันบ่ กินแล้วปากอีเล่ดำเด้อ <laughs> แล้วก็อีพาพ่อแม่พี่น้องมาแล่งงัวกันมื้อเนี้ย เอาหญ้าให้งัวกินกันเนาะ กินบักหวดพร้อม ได้หยังกินแลงกันเนาะ มื้อเนี้ยแลงแล้วค่ำแล้ว 5 โมง 6 โมงแลงแล้ว มดอีพาพี่น้องมาแล่งงัว มาดูงัวกัน แล้วก็กินบักหวดไปนำ บักหวดแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หวานจิ๊บ บ่ฝาดจักหน่อย อันต้นที่หมากใหญ่ๆ ดำๆ หั่นแท้ มันมักสิฝาดเด้อ แต่อันนี้นี่รับรอง หวานแซ่บพี่น้องเอ้ย เคยกินกันบ่ พี่น้องเคยกินกันบ่เนี่ย บักหวด บักสีหวด บักสีหวด แซ่บแซ่บหวานหวาน มดเห็นไว้ละ จอบเบิ่งไว้ เดี๋ยวอีหาพ่อแม่พี่น้องเอาหญ้าให้งัวกิน กินบักหวด ปากดำ โบโบเนี่ย สงสัยขุนพูนอีเป็นทับแล้วว่าพี่น้องเอ้ย โบจัง ไป เดี๋ยวมดอีไปเอาหญ้าให้งัวกินเด้อพี่น้อง หญ้าให้งัวกินกัน ฝากบักหวดไว้นี่ก่อนเด้อ ไปมัดงัวแหล่งงัวจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย มัดเบิดอย่างเนี้ย
เอาใส่ขนาดคอกดีๆ ก่อน ล็อกคอกึ๊บอยู่จับกันเท่านี้
กินหมากซี่ฮวดไปนำ
บ่ได้กินน้ำมื้อแลงมันพร้อมเนอะ
มาพี่น้องมากินบักซี่ฮวดนำกัน แซ่บแซ่บหวานหวาน อื้อหือ แซ่บแท้ มีสัญญาณที่ดี มื้อหั้นฉีดยาบำรุงไปได้ เอ๊ะ ยังบ่พอ 2 อาทิตย์วะ อีขุนพูนฮ้องทับแล้ว อีเป็นทับแล้วพี่น้องเอ้ย อุ้ย ดีใจจัง เป็นทับมาแล้ว เดี๋ยวย้ายหัวกินกันพี่น้องเอ้ย ย้ายให้หัวกินกันเนาะ นี่ เดี๋ยวมดเอาหญ้าให้หัวกินกันเด้อ โอ้ มันดูหญ้าอย่างนี้เป็นหญ้าเหลี่ยม น้อง มื้อนี้หญ้าเหลี่ยม กินดีบ่ฮู้ ให้อีพูนกินก่อน อีพูนได้ทับแล้วยัง พูน พูน พูนฮ้องทับแล้วเนี่ย พี่น้อง อีขุนพูนฮ้องทับแล้ว ทับแท้ๆ เนาะมื้อเนี้ย นี่ขุนพูนฮ้องทับแล้ว นำโชค แกจะมีน้องแล้วนะ แกรู้ไหม ไอ้นำโชคเอ้ย นี่ ฉีดยาบำรุงนี่ดีหลายพี่น้องเอ้ย จักมื้อใดหื้อมดฉีดอยู่มื้อนั้นนะ น่าอีบ่เกิน 2 อาทิตย์เทื่อหรอก <coughs> ทำคลิปมื้อนั้นแหละ พี่น้องเบิ่งเด้อ พอได้เดือนหนึ่งแล้ว ใครที่เลี้ยงงัวเด้อ ข้อมูลดีๆ เลยพี่น้องเอ้ย มันฮ้องทับเลยมื้อเนี้ย นี่หงุดหงิดหน่อยหนึ่ง ไปดูตัวนั้นกัน นะ ดูไหม มันหงุดหงิดใส่ เห็นบ่ มันเป็นทับ นางพูนเป็นทับ พี่น้องเอ้ย หงุดหงิดใส่มดจัง นี่ วันนี้แกจะได้กินหญ้าสดไหม สองตัวเนี้ย สวัสดีครับกันลูก สวัสดีครับ นี่ <laughs> มาแล้ว นำโชคมาแล้ว นำโชคมาแล้ว นำโชคจะมีน้องแล้ว อีพูนฮ้องทับจัง หุ่นห้วยจังหุ่นนะ หุ่นห้วยจังหุ่นนะ เป็นทับอะ นี่ พาดูงัวพี่น้อง พาดูงัวกินหญ้ามื้อแลง อันนี้งัวที่ซื้อมาแต่พิจิตรพี่น้องเอ้ย จ่อย กำลังเริ่มอ้วนขึ้นมาละ ซื้อมาก็มาเจอโรคโคโรนาโควิดพร้อม เขาสั่งปิดประเทศปิดบ้านปิดเมืองพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายงัวเลย นี่ ไอ้ตัวนี้จ่อยกว่าเขาเนี่ย จ่อยจ่อย อันนั้นตัวสีแดงแดง สีน้ำตาลหั้นชาโรเล่ ตัวนี้ก็ชาโรเล่ นั่นไอ้ดำทมิฬ ไอ้ดำทมิฬ ดำแท้ๆ ซื้อมาแพงจังเด้พี่น้อง ไอ้ดำทมิฬนะ กินหญ้าดีชาโรเล่อะ กินหญ้าเก่งพี่น้องเอ้ย ดูไหม
หญ้าสุกใหม่ปงแล้วนี่ หญ้าสุกใหม่ฟ้าโพดปงแล้ว แก่เบิดเลยอะ
นี่ คุณพูนเป็นทับนะพี่น้อง มดอีเอาโตหั้นทับเด้อ ให้เป็นพ่อพันธุ์ โตขาวนะ โตขาวหั้นตูดให้นะ เนี่ย เอาตัวนี้เลย เอาตัวนี้ให้เป็นพ่อพันธุ์ อีได้คือหน้าตาคือไอ้ดื้อ <laughs> ไอ้ดื้อ พี่สายนำโชค เนี่ยคือจัง เนี่ย เอาตัวเนี้ยเป็นพ่อพันธุ์ เดี๋ยวให้ตัวนี้ทับ บ่รู้ได้ทับหรือยังวันเนี้ย ฮ้องทั้งวันนี่ ได้ยินว่าฮ้องจังนี่ ฮ้องทับ อีให้ทับตัวนี้ ให้ทับคุณพูน แกจะมีน้องให้นำโชคแล้ว กินบักหวดหาสตอเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย หวานหวาน กินหลายก็ปากดำ แข้วดำ มัก บ่ต้องย้านโคโรนาพี่น้องเอ้ย ผลไม้ในป่า เก็บมากินได้เลย พาเบิ่งงัวพี่น้อง ยามมื้อเช้าก็ปล่อยออกไปกิน เฮาบ่ได้เบิ่งมันหรอก เอาลวดอ้อมไว้ มื้อแลงก็มามัดมันหานะงัว แล้วก็เกี่ยวหญ้ามาเติมให้ ถ้าหญ้าหลายๆ เฮาบ่ต้องเกี่ยว อันนี้มันแห้งแล้งเด้ เฮาก็เสริมหญ้าจักหน่อย แล้วก็อีกอย่างก็กินฟาง แข้วมดดำเบิดแล้ววะเนี่ย <laughs> กินบักหวดหลายอะ ดำจังอะเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ บักหวดอะแซ่บ ผลไม้ป่าแซ่บแซ่บแซ่บหลาย ลูกสีแดงๆ อย่างนี้ก็ออกหวานเลยเด้พี่น้อง หวานเบิด บ่จำเป็นต้องสีดำ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งควาย ควายนอนน้ำนอนตมอยู่เพี้ยพี่น้อง แห้งแล้งต้องได้เฮ็ดบ่อให้ควายนอน อันนี้บ่แม่นควายมดดอก ควายพี่น้องกันนี่แหละ อยู่ข้างๆ กันเนี่ย ดูไหม โอ้ย อย่าไปใกล้มันหลายเด้อ มันอีสาดขี้โคลนใส่เหม็นกบ <laughs> เบิ่งควายดูพี่น้อง <laughs> ควายนอนปากนอนโคลนนะ เบิ่งเด้อ ไปใกล้มันหลายบ่ได้ อีสลัดขี้โคลนใส่ ดูไหม <laughs> ดู หูตามีแต่ขี้ตมเบิดพี่น้อง เบิ่งควาย เบิ่งควายพี่น้อง เบิ่งควาย มีควาย มีงัว อันนี้ควาย แล้วก็พังพู้นก็เป็นงัวหมด พุ้นนะ อยู่บ่ไกลกัน อ้อมฮั้วติดกัน เหม็นจังพี่น้อง เหม็นขี้ควาย เหม็นโคลนปากควายนะ เหม็นจังก่อนเนี่ย ฮ้านฟางควาย ฮ้านฟางควาย ของภารโรงหลัก ปะ มีหยังมาทักทายกันคักแน่แท้เนาะ ตกใส่หลังคาพอ <coughs> โอ้ยโอ้ย พี่น้องอยู่ไกลหลายบ่ได้อะ มาแล้วเด้อ อีสลัดขี้ตมใส่หมด <laughs> ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว แม่ควายอะ ควายมักนอนขี้ตม เขาต้องมาเอาอันนี้ควักให้ควายนอน เพราะว่าเมื่อก่อนนอนอยู่พู้น เดี๋ยวมดอีซ้ายดู ควายอีไปนอนอยู่คลองพู้นนะ แล้วทีนี้น้ำคลองแห้งเบิด งัวก็ต้องได้ตักน้ำบ่อให้กินพี่น้องเอ้ย แห้งแล้งจัง แต่ยังบ่อยากให้ฝนตกหรอก เพราะว่าย้านลูกเห็บลง เดี๋ยวข้าวมดอีหล่น รอให้มดดูดข้าวก่อน มดว่าอีดูดจากวันที่ 10 กว่าๆ นี่แหละ วันที่ 10 กว่านี่มดก็อีดูดข้าวละ เดี๋ยวมดอีพาพี่น้องไปเบิ่งดูดข้าว ถ้าบ่กวามเฮ็ดงานเด้อ คลิปนี้มดก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ รักทุกคน สวัสดีค่ะ